การปฏิบัติต้องเอาตามคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนเรามาตั้งแต่เบื้องต้น สอนอย่างไรต้องเอาขุดคุยขึ้นมาตั้งแต่หลักขั้งพุทธกาลมา ถ้าเอาตำรายุคนี้สมัยนี้มาพูดกันนะครับไปคนที่คนทาง ไปคนละรูปแบบกันเลย เดี๋ยวนี้ยุคนี้นะ มันขัดแย้งกันก็ว่าพวกฎีกาจารย์ สมัยขั้งพุทธกาลตำรายังสมบูรณ์อยู่เช่นว่า อรรถบาลี นี่มีความสมบูรณ์เต็มที่ ขยายความไปอย่างนี้อย่างนี้ชัดเจนมาก ต่อมาก็อรรถกถาจารย์ ก็บรรยายธรรมะต่อไป ต่อไปนี้ก็ยังมีความ เหมือนกับว่าจะมีความที่ว่าจะให้เกิดความชัดเจนไม่ได้เพียงพอเท่าไหร่นะ เพราะยุคนี้มันเป็นสมัยที่ฎีกาจารย์ยุคนี้สมัยนี้ เป็นฎีกาจารย์ การฎีกาจารย์เนี่ยเป็นลักษณะของปุถุชน อรรถกถาจารย์เนี่ยมีลักษณะของพระอริยเจ้าแฝงอยู่ด้วย เนี่ยพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบ้างสกิทาคานาข้างแฝงอยู่ด้วย จึงออกมาอรรถกถาจารย์ แต่ยุคนี้แต่นี่เป็นธรรมะบาลีออกมาตามฎีกาจารย์ออกมาตามความคิดเห็นของครูอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์ เดี๋ยวนี้ เราจะไปถือเอาเป็นหลักเป็นเกณฑ์ถูกต้องทั้งหมดไปได้เลย เราศึกษาธรรมะธรรมะอะไรเป็นฎีกาจารย์ออกมาต้องพิจารณา ถ้าไม่นั้นมันจะหลงว่านี่ก็จริงอันนี้ก็จริง มันจริงเพราะอะไรจริงเพราะผู้สอนพอเชื่อถือได้ นั่น เป็นกาลามสูตรไปไม่รู้ตัวเลยเนี่ยกาลามสูตร เชื่อตามตำรา ตัวเองไม่มีความคิดอะไรเลย ตำราว่าอย่างนี้ก็เชื่อตามเชื่อตาม ผู้ให้ตำราที่ว่ามาก็เป็นบุคคลพอเชื่อถือได้ ก็เชื่อตามไปอีกแหละ นี่ว่าเชื่อตามบุคคลเชื่อตามตำราเชื่อตามสืบทอดกันมา ความเชื่อนี่ใช่ไม่ได้ พระเจ้าว่าอย่าเชื่ออะไรมากนะต้องเชื่อตามเหตุตามผล